วัฒนธรรมองค์กรเนี่ย มันคืออะไรฮะ
มองง่ายๆเลยมันเป็นเหมือน DNA ขององค์กรละกัน สมมุติว่าวันนี้เราโทรไปหาบริษัทสักบริษัทละกันโทรไปเสร็จแล้วเราลองดูว่าบริษัทนั้นเนี่ยเขาตอบรับเรายังไง
ครับ
สมมุติว่าพนักงานเขาตอบรับเราดีมากเลย 1 บริษัทกับอีกบริษัทหนึ่งโอ้โห ไม่รู้โกรธใครมาหรือเปล่า แกนหลักในการแบบคุณค่าหลักขององค์กรที่เขาอยากจะส่งมอบให้คนอื่นคืออะไร ถ้าทั้งสองบริษัทมีคำว่า Service Mind อยู่ในนั้น บริษัทที่2แสดงว่า culture ในวัฒนธรรมองค์กรของเขาเริ่มมีปัญหาแล้ว DNA ขององค์กรที่เขาอยากสร้างไม่ได้เป็นแบบที่เขา ต้องการแล้ว
Generation Gap เนี่ยหรือ Generation Difference เนี่ยมันมีผลต่อวัฒนธรรมองค์กรที่เปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอกกับ generation
ครับ
มันอยู่ที่ว่าวันนี้เรา system ที่เราวางไว้ในการคัดกรองคนเข้ามาทำงาน หรือเมื่อเขาเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยเรารองรับการเติบโตเขาได้ยังไงบ้าง
เริ่มมีวลีบอกว่าเอาเงินไปลงทุนกับเครื่องจักรเอาเงินไปลงทุนกับ asset ที่มันมีเม็ดเงินกลับย้อนกลับมาเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นเนี่ยในมุมมองของเราในฐานะ people experience มันเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้ top level เนี่ย เขาต้องมา engage เรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมากน้อยขนาดไหนฮะ
พูดแบบ ไม่ได้โลกสวยแล้วกันนะคะ
ครับ corporate culture เนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะมองภาพไม่ชัดปัจจุบันเราเริ่มเห็นแล้วว่า ยุคสมัยใหม่ของคนเนี่ยมันเริ่ม call out ในเรื่องของต้องมี corporate culture มากขึ้น มันทำให้หลายๆองค์กรเริ่มตระหนักถึงแต่อาจจะเริ่มสร้างไม่เป็นงั้นถามภาพอนาคตครับผมบอกว่า อนาคตของวัฒนธรรมองค์กร มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงต่อ
อนาคตของงั้นขอพาย้อนอดีตก่อน
โอเคโอเค
<laughs> พาย้อนอดีตก่อน ถ้าเป็นในมุมของเวลาเราทำ วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็จะไปพ่วงกับเรื่องของประสบการณ์พนักงานหรือว่า employee experience ทีนี้จุดตั้งต้นเลยเนี่ยเวลา สมัยก่อนเลยโบราณกาลที่มีบริษัทขึ้นมาเนี่ยเราต้องการคนเข้ามาทำงานเพื่ออะไร เพื่อให้เขาทำงานอะไรบางอย่าง สมมติเราบอกให้เขาตัดผ้าหน้าที่ของเขาคือตัดผ้า โฟกัสตัดผ้าตามแบบที่เราบอกให้เขาทำไม่ต้องคิดอะไรนอกกรอบออกไปแบบนั้น
มี instruction 1 2 3 ชัดเจน
ใช่ก็แค่ทำตามนั้นเลย
ครับ
นั่งไปทำไป พอนานเข้าคนก็เริ่มแบบโอ้ปวดหลังนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ เราก็เริ่มบอกว่าเอ้ยคน productivity ต่ำลง ยุคถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ productivity แหละ ทำยังไงก็ได้ให้คนหนึ่งคนสามารถผลิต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 ให้ได้ตามจำนวน และตามศักยภาพของเขา เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของที่ว่าโอเคงั้นเราต้องมาคิดแล้ว จากที่เรามี instruction แล้วมีจักรเย็บผ้าให้เขายุคที่มันเป็น productivity เราต้องมานั่งคิดแหละ process ของการทำเนี่ยมันใช้เวลาคนหนึ่งเท่าไหร่ เครื่องจักรที่เราให้จักรเย็บผ้าอันเนี้ยไฟฟ้าหรือไม่ไฟฟ้า ถ้ามันไฟฟ้ามันแข่งได้ไหมผลิตคู่กับคู่แข่งของเราได้ไหม ก็จะเป็นการ
ครับ
provide พวกอุปกรณ์นะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็ดูในมุมแบบมีคอมพิวเตอร์ให้ไหมหรือไม่มีใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เข้าสู่ยุคที่เขาเรียกว่า engagement คนมองหาความผูกพันในองค์กร ทำยังไงให้คนอยู่กับองค์กรของเราได้มากที่สุด แล้วสุดท้ายคนก็มานั่งตั้งคำถามกันเองว่า เอ๊ะ แต่สุดท้ายอะคนก็ยังออกอยู่ดีนะ
ใช่อืม
นี้ถ้ามาดูในมุมของไอตัว engagement จริงๆอะค่ะ มันก็จะมีหลากหลาย factor มาก มีหลายศาสตร์มาก เรื่องของ engagement แต่ละบริษัท consulting ก็จะมีศาสตร์แตกต่างกันไปหมดเลยหนูชวนมองภาพง่ายๆแล้วกัน engagement เหมือน Maslow hierarchy อะค่ะ เป็นเรื่องของความต้องการของมนุษย์
อืม อ๋อครับ
คิดแค่นั้นเลยไอยุคแรกๆอ่ะก็คือต้องการความฐานล่างสุดอ่ะมันก็คือต้องการความแบบอุปกรณ์อะไรต่างๆ
พื้นฐานมาก
พื้นฐานในการทำงานมีไหมหลังจากนั้นก็คือ
อืม
safety ไหมงานของเรา
อืม
safety ในที่นี้นอกจากอย่าไปมองแค่ความปลอดภัยในการทำงานว่าในโรงงาน safety ไหมนะคะแต่มันพูดไปถึงในเรื่องของ safety ในเชิงของ สวัสดิการตัวเงินไหมพรุ่งนี้บริษัทจะปิดไหมหรือเราจะโดนไล่ออกไหมในวันพรุ่งนี้อันนี้ก็
อ๋อสวัสดิการ อาครับ
safety แหละ
ด้านจิตใจด้านจิตใจอืม
ใช่ แล้วถัดมามันค่อยเป็นในส่วนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เราก็ค่อยเป็นคนที่แบบว่าองค์กรเชื่อมั่น
อืม ครับ
จนเรากลายเป็นแบบ บุคคลสำคัญขององค์กรไปในที่สุด
อ๋อ
จริงๆเรามองแค่นี้ก็ได้มอง
โอเค
basic ง่ายๆทีนี้แต่ละองค์กรก็มีความรู้สึกว่ามันก็สร้างยากนะ
ครับ อืม
สร้าง engage เพราะเราอย่างที่โบบอกตั้งแต่ตอนต้นเราไม่รู้หรอกว่า คนเนี้ยเขาจะอยู่กับเราได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
สุดท้ายเราอยากจะให้เขาเนี่ยกลายเป็นว่า ในทุกๆช่วงเวลาที่เขาอยู่ในองค์กรเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
ต่อให้เขาออกไปเขายังพูดกับคนอื่นว่าที่เนี่ยดี
อืมโอเค
ก็กลายเป็นภาพในยุคต่อมาที่ว่างั้นเรามาทำเป็น employee experience กันเถอะ
ครับ
พอเป็น employee experience ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นหลายๆบริษัทก็จะทำละ วันนี้เรามีขนมให้พนักงานกินวันนี้เก้าอี้ที่เรานั่งมันคือแบรนด์อะไรโหมันหรูหรามากเลยอะ
อา มันเป็นแบบเก้าอี้เพื่อสุขภาพนะต่างๆอ๋อโอเค
ใช่แต่เราลองมาคิดบริษัทแบบไซส์แบบ
ครับ
SM อย่างเงี้ยค่ะ small medium
อืม ครับ
โห ให้ลงทุนเก้าอี้นั่นเหรอ ให้ทำนั่นเหรอให้ทำนี่เหรอ
อืม อืม
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสู้ในมุม
ใช่ๆ
employee experience ตรงนั้นได้เนี่ยมันก็จะเป็นภาพในเรื่องของ culture เนี่ยค่ะ
อาโอเค
มาแล้วมาทำงานที่นี่คุณได้รับการเติบโตอะไรยังไงบ้าง
ครับ
แล้ว
อืม
ประสบการณ์ที่คุณจะได้ในช่วงเวลาที่คุณทำงานอยู่ที่นี่มันคืออะไร
ครับ
เราจะเล่าแบบนี้ได้ยังไงถ้าเราไม่เคยวางแผนมัน
ครับ ครับ
เพราะฉะน
อืมั้
นง่ายๆเลยก็คือเราต้องมาวางแผนก่อนว่าเราต้องการแบบไหนทีนี้ถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของเทรนด์ของคนอะ
อืม ครับ
seeking for เป้าหมายมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่บริษัทต้องทำก็คือต้องชัดในตัวของเป้าหมายในยุคถัดไปเนี่ยคือบริษัทก็ต้องมีไอตัว
ครับ
mission vision เนี่ยค่ะให้ชัดเจน
ครับ
เราจะหาคนเดินไปกับเรา
อืม
เราจะบอกว่าบริษัทของเรามั่นคงนะเดินไปกับชั้น4อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง สร้างความอินให้เขารู้สึกด้วยเหมือนกันอะว่าเออใช่มันไปได้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ เห็นภาพแล้วว่าบางทีถ้าผู้บริหารยังตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่า vision mission เนี่ยของบริษัทคืออะไรแล้วพฤติกรรมที่เราคาดหวังให้กับพนักงานทำเนี่ยคืออะไรบ้างเขาก็ไม่เกิด safety ในด้านจิตใจของตัวเองแหละทำให้สุดท้ายแล้วเรื่อง engagement ต่างๆแล้วก็เขาก็ไม่ได้อยากอยู่กับองค์กรเรานานเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นอนาคตมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ อนาคตว่าเราต้องสร้างประสบการณ์ให้กับพนักงานในมุมที่ดีแล้วก็แม้เขาออกไปเขาก็ยังสื่อสารหรือไปพูดคุยกับเพื่อนๆว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ดีที่น่าทำงานด้วยอยู่
ยกตัวอย่างโรงงานแล้วกันนะคะ
เชิญเลยครับ
โรงงานสมมติเราคุยแบบทีมปฏิบัติการเลย ขนของยกของเลื่อยไม้เตรียมเครื่องจักรอะไรต่างๆเนี่ย โรงงานอีกโรงงานนึงอาจจะอยู่ห่างกันไปไม่มากวันนึงเขาบวกค่าแรงเพิ่ม
อืม
ก็ไปทั้งแก๊งถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องคิดคือเราจะ buy in คนกลุ่มนี้ยังไงในเมื่อ ตัวเงินเราสู้ไม่ได้
อ่าใช่
แต่ว่าเราบอกอยู่ดีๆปุบปับจะให้เราขึ้นหรอเราก็ต้องคิดก่อน
อ่า มันมีต้นทุนต่างๆที่ต้องรับอืม
มันมีต้นทุนต่างๆเราก็ต้องคุยกันก่อนต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่า
ครับ
อยู่ที่นี่มันยังเป็นยังไงจริงๆจริงๆไอ้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่แค่ฝั่งโรงงานโรงแรมก็เป็นเหมือนกัน
อืม อ๋อเหรอครับอืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อีกโรงแรมนึงเปิดขึ้นมา
อืมโรงข้างๆให้เยอะกว่า
ใช่ ให้เยอะกว่าคนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เผลอๆไปกันเพื่อนฝูงนั่นแหละยกออกกันหมดเลยอืมโอเค
ใช่ ทีนี้มันจะดึงยังไงล่ะให้เพื่อนฝูงยังรู้สึกว่าควรจะอยู่อ่ะ
อืมอืม
แล้วยิ่งเป็น ระดับปฏิบัติการเนี่ย
ครับ
เงินเขาแบบ ต่อเขาคิดเป็นอาจจะคิดเป็นต่อวัน
อืม
อะไรต่างๆอีกเราก็ต้องมานั่งคิดว่า
ครับ
ทำยังไงอ่ะให้เขารู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วมันโอเค
ครับครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของแค่ภาคผลิตภาค Product อย่างเดียวแล้วแต่ภาค Service ที่เมื่อกี้คุณโบบอกว่าภาคโรงแรมภาค Service Sector เนี่ยมันก็มีผลกระทบในเรื่องของ วัฒนธรรมองค์กรเช่นเดียวกัน ทีนี้ขอมาขมวดสุดท้ายแล้วครับบอกว่า เมื่อกี้เราพูดกันมาเยอะแล้วล่ะเรื่องของอนาคตเรื่องของ generation ทีเนี้ยในฐานะธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ย ถ้าเขามองในเรื่องของการอยากสร้าง culture จริงๆแล้วเนี่ยเขาควรเริ่มอะไรที่ step ที่1 step 1จริงๆที่เขาควรเริ่มต้นจาก เขาอาจจะเคยทำมาแล้วอาจจะไม่เคยทำก็ตามทางคุณโบมีคำแนะนำอะไรที่ให้เขาสามารถนำกลับไปลองไป implement ได้เริ่มต้นก่อนบ้างครับ
เริ่มต้นตกผลึกที่ตัวเองก่อนเลยค่ะ ความต้องการของเจ้าของอยากได้อะไรใช่
<laughs> ความต้องการเจ้าของอ๋อ โอเค
เจ้าของอยากได้อะไร
อืม
ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่แล้วเวลาทำวัฒนธรรมองค์กรให้แต่ละบริษัทอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น bottom up หรือว่า top down ลงมา
อืม
คนตัดสินใจสุดท้ายคือ top level หรือว่าเจ้าของถูกต้องไหมคะ
ครับครับ
ชอบหรือไม่ชอบสมมุติวันนี้พนักงานบอกว่า วัฒนธรรมที่อยากได้ก็คือว่าทุกคนเข้ามามีความสนุกสนาน เจ้าของอ่านปุ๊บโหสนุกสนานแต่ไม่มี productivity อ่ะ
เฮฮาอย่างเดียว
<laughs> แล้ว เราจะอยู่กันยังไง
<laughs> ครับครับอืม
เพราะว่าเขาไม่ได้มองเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เจ้าของคือคนที่มองในทุกมิติมองเป็นแบบ overview อ่ะ
ถูกครับ
ในขณะที่พนักงานคือการที่เขาทำงานให้ในแต่ละวันอ่ะเขารู้สึกว่าอันเนี้ยเติมเต็มแล้ว
อืม อืม
เขาช่วยให้บริษัท มาได้ขนาดนี้อะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นโบถึงบอกว่าต้องไปเข้าใจตัวเองก่อน ว่าเราอยากได้แบบไหน
อืม
พอเขาส่งสารขึ้นมาว่าเขาอยากได้ความสนุกเราก็อาจจะไม่ต้องเอามันมาเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมก็ได้แต่ไปเป็นหนึ่งในกิจกรรมแทน มันก็ต้องแยกอีกว่าวันเนี้ยโอเคพนักงานอาจจะต้องถามแล้ว
อ๋อครับ
ทุกวันนี้มันไม่สนุกเพราะมันเครียดใช่ไหมแต่นี่ก็ต้องมาเข้าใจ
อืม
nature ก่อนสมมุติ nature งานมันต้องเครียดอ่ะ
อืม
มันจำเป็นที่จะต้องใช้การคิดวิเคราะห์
ครับ
มันมีความมันไม่ได้สนุกอะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับไปถามว่าไอ้ความสนุกที่คุณอยากได้คือแบบไหน
อืม
สนุกก็ไม่เหมือนกันอีกอย่างบางบริษัทก็จะมีนะคะ fun เป็นหนึ่งใน core value บอกว่าสนุกคือหนึ่ง core value ของบริษัท
ครับ
ก็ต้องไปถามต้องไปหา definition ก่อนไอ้ fun ตรงเนี้ย fun ของหัวหน้ากับ fun ของลูกน้องเหมือนกันไหม
อ๋อ
สมมติหัวหน้าบอกว่าสนุกคือได้ไปเจออะไรใหม่ๆเปิดโอกาสอะไรใหม่ๆให้กับธุรกิจ
challenge อา ครับ อืม
นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็นลูกน้องลูกน้องบอกว่าสนุกคือแบบเฮ้ยวันนี้เข้ามามีปาร์ตี้อีกแล้ว
อืมๆ อืมขนมแจกต่างๆอ๋อโอเค
วันเกิด วันเกิดก็มีอะไรอย่างนี้
ครับ
ไม่ตรงกันแหละงั้นต้อง fine tune ก็ต้องคุยกัน
อืม
ทำให้ภาพมันตรงกัน
โอเค
สุดท้ายว่าเจ้าของต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเองอยากได้อะไร ซึ่งมันก็จะกลับไปที่
อืม
mission นะคะ
ครับ
ว่าเราอยากได้ให้บริษัทเราอะภาพหน้าตามมันออกไปแบบไหน
อืมอืม
แล้วไอ้คำว่า sustain ของเรามันจะ sustain ได้ยังไง
อืมอืม
อันนี้ก็ ส่วนหนึ่งที่ต้องมานั่งเข้าใจตัวเองแล้วหลังจากนั้นอะ เราจะไป top down หรือ bottom up แล้วก็มา finalize เนี่ยมันจะชัดมากขึ้นมันจะคมแล้วเพราะเรารู้แล้วความต้องการของเราภาพ
อืม
พนักงานของเราเป็นแบบไหน
อ๋อ
ถ้ายังรู้สึกว่ายาก ง่ายๆนะคะให้ลองคิดว่า พนักงานของเราที่มันเป็น ideal employee ของเราอะคนที่เป็นพนักงานที่เรามีความรู้สึกว่าคนนี้คือสุดยอด เขาต้องเป็นยังไง เราค่อยถอด character ของเขาออกมาก็ได้มันก็
อืม
ทำให้เป็น หนึ่ง factor ในการสร้าง
อ๋อ
culture ได้
เหมือนหาซูเปอร์แมน staff หนึ่งคนขึ้นมาแล้วก็ลอกเขาอะว่าเราซูเปอร์แมนคนนี้หน้าตา
ใช่
character เป็นแบบไหนบ้าง
ใช่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าของต้องชัด ถ้ามองเป็นธุรกิจครอบครัวคือครอบครัวต้องชัดก่อนว่า vision mission หรืออนาคตอยากเป็นยังไง แล้วก็สุดท้ายจะได้มา bounce กับพนักงานให้ถูกว่าสิ่งที่เจ้าของคิดสิ่งที่พนักงานคิดนั้นตรงกลางคืออะไรบ้างหรือว่าอีกมุมหนึ่งก็คือหา ซูเปอร์แมน staff คนนั้นขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ
อ๋อโอเค
เคยเจอธุรกิจครอบครัว บางที่
อืม
เป็นพี่น้องมานั่งด้วยกันเงี้ยค่ะ
อืมอืม
โอ้โหพี่เล่าใหญ่เลย เขาเจอเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่น้องไม่อินอ่ะ
ใช่
มันก็ไม่ได้
น้องไม่อินอืม
เพราะฉะนั้นมันต้องอินกันด้วยกันอ่ะเพราะว่าเรื่องของคนคนมันคือ
อ๋อ
คนมีหนึ่งอย่างคือการปฏิสัมพันธ์ถูกต้องไหมคะ
ครับ
พนักงานนั่งอยู่ตรงนั้นพนักงานจะไม่รู้เลยหรอกว่าเนี่ยเขายังไม่อินกันเองเลย
สองคน ยังไม่ติดกันเลย
พี่น้องยังไม่โอเคเลยแล้วเราจะโอเคเหรอ
อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นภาพอย่างที่คุณโบบอกเลยว่าภาพหัวหน้าภาพเจ้าของเป็นยังไงมันสะท้อน มาสู่ culture ความรู้สึกพนักงานความรู้สึกของพนักงานก็เซนส์ได้จากตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเจ้าของต้องตกผลึกณตรงนี้จริงๆก่อนที่จะเริ่มวัฒนธรรมองค์กรได้ โอเคฉะนั้น วันนี้น่าจะเข้าใจภาพมากๆขึ้นแล้วก็คิดว่าแบบจุดเริ่มต้น step หนึ่งเนี่ยทางคุณโบน่าจะบอกค่อนข้างชัดเลยแหละทีนี้อยากจะฝากให้คุณโบฝากแล้วกันว่าทาง Orbit People ตอนเนี้ย plan เป็นยังไงแล้วก็ถ้าคนเริ่มสนใจคำว่า culture เนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Orbit People ได้ในมุมไหนบ้างนะครับเชิญได้เลย
ก็เราให้บริการในมุมของ culture แบบครบวงจรเลยค่ะตั้งแต่การสร้างเลย build ขึ้นมาอย่างสมมติว่าผู้บริหารยังตกผลึกตัวเองไม่ได้เลย <laughs> ว่าจริงๆแล้วอยากได้แบบไหนเราก็จะเข้าไปช่วยเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดให้กับผู้บริหารไปหา choice ให้ผู้บริหารเลือกอย่างบางคนแบบ
Define โอเค
โอ้โหไม่รู้อะสุดท้ายเราก็จะพยายามหา
อืม
choice ให้เลือกแล้วก็พยายามดึงตัวตนของผู้บริหารออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็มองในมิติของการเติบโตขององค์กรให้
อืม ครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัว culture เนี่ยมาสร้างเป็นเขาเรียกว่า culture จะอยู่ได้อย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้ต้องการให้ culture อยู่ไปเรื่อยๆกับเราแล้วก็ฝังเข้าไปในตัวตนของคนได้เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกคนสามารถยึดติดได้ถูกต้องไหมคะ
ครับ
เราก็จะไปสร้างตัวที่เรียกว่า core value ขึ้นมา
อืม
ซึ่ง core value ตัวนี้สามารถเอามาใช้ทั้งในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการวัดผล
ครับ
เราอยากจะวัดประเมินวัดยังไงบางที่เนี่ยผู้บริหารตัดใจไม่ได้
อืม
สร้างมา core value 10 ตัวเอาวัดยังไงอะวัด10 ตัวยังมี KPI อีก
อืม
โอ้โหเราก็ต้องเข้ามาช่วยกัน define ว่าเอ๊ะแล้วเราจะวัดยังไงมีเทคนิคในการวัดยังไงรวมไปถึงแต่ละเลเวลอย่างเงี้ยค่ะพนักงานแต่ละเลเวลก็วัดไม่เหมือนกัน
โอเคก็ในภาพของ culture นั่นก็ภาพมึงแล้วมันมีหมวกอื่นๆไหมที่ Orbit ทำ
ถ้าเป็นในส่วนอื่นๆก็จะเป็นเหมือนช่วงแรกที่บอกไปเลยก็คือเราทำเรื่อง people experience
โอเค
ประสบการณ์ของคน
โอเค
หลักๆก็จะทำในฝั่งของ employee experience ที่เราไม่ทำเลยคือขาดลามาสายเงินเดือน
<laughs> ครับ
ขาดลามาสายเงินเดือนเราไม่ได้ทำนะคะแต่ถ้าเป็นดีไซน์ในภาพอื่นๆโดยเฉพาะ culture กับ
ครับ โอเค
employer branding เนี่ยอันนี้เป็น expertise ของทางบริษัทเลย
คือเชื่อว่าสิ่งที่โบทำแล้วก็สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดมันคือ future ซึ่งมันกำลังเกิดขึ้นแล้วแหละมันเริ่มไปต่อเรื่อยๆก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณโบมากนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลย
ที่มาชวนที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะได้พบกันใหม่ใน EP หน้าๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ